สวัสดีค่ะนะคะผู้ชมวันนี้นะคะ วันที่สิบสี่นะคะ ตรงกับวันพุธนะคะแอดมินก็จะมาสรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ ว่าเลขเด่นเลขวิ่งนะคะ สรุปเลขเซียนเนาะนะคะท่านผู้ชม ว่าเลขเด่นเลขวิ่งของเซียนงวดนี้นะคะ จะได้มาตัวไหนเราก็ไปดูกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมเราก็มาต่อนะคะ สรุปหวยลาววันนี้นะคะ แอดมินก็ไปเจาะหาเลขเด่นๆเน้นๆเนาะนะคะผู้ชมเนาะงวดที่ผ่านมาก็พลาดไปหนึ่งแต้มนะคะหนึ่งสองเรามาดูเลขเซียนกันก่อนนะคะ แต่ละเซียนก่อนเอาของเซียนเอาเอาของเซียนพ่อเฮงก่อนเนาะนะคะ งวดที่ผ่านมาของพ่อใหญ่ก็เข้านะคะ เข้า ของพ่อใหญ่เข้าสองศูนย์ศูนย์สองตัวกลับนะคะงวดนี้เรามาดูกันนะคะ นี่ของอีพ่อเฮงนะคะผู้ชมงวดวันที่สิบสี่นะคะ อ่าให้สี่หนึ่งสี่สองนะคะสามหนึ่งสามสองสองหนึ่งและสองสองหกคู่เด่นเด่นเน้นเน้นนะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะชอบ อ่าก็ตามนะคะไม่ชอบเราดูแล้วก็พิจารณาก่อนนะคะอ่าวิ่งรูดของตาให้สองและสี่นะคะส่วนของแต่ละเซียนจะเหมือนเหมือนกันบอเนาะนะคะ ของอ่าอันนี้ของพ่อเฮงนะคะท่านผู้ชมนะคะ ของพ่อเฮงเสร็จแล้วเราก็มาดูของเซียนใหม่กันนะคะของเซียนใหม่ ก็มาชนกับของพ่อใหญ่อยู่นะคะท่านผู้ชมมาที่ แต่ว่างวดนี้ให้ระวังเบิ้ลด้วยนะคะหนึ่งหนึ่งและสองสองนะคะอันนี้เป็นแนวทางเด้อนะคะ หนึ่งหนึ่งและสองสองนะคะระวังด้วยนะคะ เด็กบุเบิ้ลมาหลายงวดแล้วเนาะ อของเซียนใหม่วิ่งสองรองเจ็ดนะคะท่านผู้ชมนะคะ สองสองสองสามเจ็ดสามและเจ็ดสี่เจ็ดสี่สี่เจ็ดเซียนให้ไปกลับด้วยนะคะอันนี้เป็นแนวทางของเซียนใหม่ ตัว เด่นเด่นเน้นเน้นนะคะส่วนของ ของแอดมินกะไฮมาที่เด่นแปดนะคะวันนี้เราก็จะไปสรุปเอาหวยเซียนนะคะทุกเซียนนะคะท่านผู้ชมเนาะ มาดูนะคะ ของเซียนใหม่นะคะสี่คู่เด่นเน้นๆนะคะ สองสองไม่เปลืองด้วยนะคะแล้วก็หนึ่งสองสองก็มาชนกับของพ่อเฮงด้วยนะคะไม่เปลืองนะคะ อ่าแล้วก็มาดูของเซียนพี่ไม้กันนะคะของเซียนพี่ไม้นะคะก็มี เด่นวิ่งเด่นเด่นเก้ารองห้านะคะบนจับคู่ก็ได้ห้าสามห้าสี่ อ่าเก้าสามนะคะเก้าสี่ ล่างนะคะเด่นล่างก็ ให้บนให้ล่างมานะคะ เด่นเจ็ดรองศูนย์นะคะก็ จับคู่นะคะได้เจ็ดสองเจ็ดสี่นะคะศูนย์สองและศูนย์สี่อันนี้เป็นแนวทางของเซียนพี่ไม้นะคะก็ชื่นชอบเราก็ตามนะคะ ตามดูเป็นแนวทางของแต่ละเซียนก่อนเนาะเพราะว่า เซียนเนี่ยจะให้เลขมากบ่คือกันดอกท่านผู้ชมแต่ว่าเซียน อ่าเจ็ดมา แอดมินก็จะไปจับเอาเลขอ่าที่ชนกันเลขชนกันมาแล้วก็ เลขชนกันงวดนี้นะคะอยู่ที่สองสองและหนึ่งหนึ่งนะคะถ้าเกิดเป็นชนเบิ้ลนะคะ ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมนะคะสองสองและหนึ่งหนึ่งงวดนี้ อ่าเจ็ดสี่ก็ชนอยู่เจ็ดสี่ชนของแอดมินแล้วก็ชนของ อ่าเซียนเซียนเซียนใหม่ด้วยนะคะ เจ็ดสี่ มาดูกันนะคะว่าของเซียนใบนะคะตอนนี้นะคะ ของเซียนใบนะคะก็นี่ไงมาแล้วนะคะงวดนี้ เพิ่งจะหลุดไปงวดที่ผ่านมาเนาะงวดนี้ไม่แน่นะคะเลขเซียนมีเข้ามีหลุดนะคะเซียนใบเด่นแปดรองสามนะคะให้ อ่าตัวเจาะ ของพลบริเจาะหนึ่งแปดแปดหนึ่งมาชนกันกับสูตรของแอดมินเด่นแปดนะคะ แอดก็ไปเจาะ จะไปเจาะตัวเน้นๆนะคะที่มาบ่อยออกบ่อยแล้วก็ชนกันนะคะถ้าเกิดท่านผู้ชมมั่นใจของเซียนใบ แปดสี่ นี่นะคะ แปดสามสามสี่นะคะที่ในตารางนะคะแปดสามชนกันด้วยตัวเนี้ยหนึ่งสี่สี่หกนะคะสองตัวล่างเน้นๆชุดสี่ตัวหนึ่งสี่หกสามนะคะ แล้วก็หนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งก็มาชนกันอีก อ่ะ ก็อย่าลืมหนึ่งหนึ่งกับสองสองแล้วกันเด้อเพื่อมานะคะท่านผู้ชม หนึ่งหนึ่งกับสองสองนะคะ นี่ของเซียนเซียนใบนะคะ ส่วนชุดของแอดมินที่ลงไปนะก็ให้เด่นแปดร่องสามนะคะก็ชนกันที่แปดสามสามแปดเอสก็จะมาเจาะให้เลยนะคะ เจาะ เจาะตัวเด่นๆก่อนนะนะคะ สรุปวันนี้เอา ชุดสรุปไปเป็นเด็ดละ เด่นแปดร่องร่องหนึ่งหม้อนะคะท่านผู้ชม เด่นแปดร่องหนึ่ง เด่นแปดร่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าเอ็ดว่าไป ฟันประหลาดประหลาดเลยท่านผู้ชมก่อนเฮ็ดเลขแล้วงวดก่อนกับฟันว่าเขาปิ้งปลากับพี่มีเก่างวดนี้นะคะ ฟันเห็นนะคู่แปดแท้นะคะ เด่นแปดนะคะวิ่งแปดนะคะเน้นๆก่อน จะมาบ่นะคะ เด่นวิ่งนะคะ เด่นวิ่งแปด เอาร่องหนึ่งไปเลยนะคะ แต่ก็จะจับ จะจับเลขวิ่นให้นะคะท่านผู้ชมเลขวิ่นสี่ตัวมีแปดมีหนึ่งมีสี่นะคะ งวดนี้ไม่เยอะนะคะเหมือนเดิมนะคะแปดหนึ่ง แปดเจ็ดกับอีกตัวหนึ่งนะคะที่เด่นๆตัวกันเด้อนะคะแปดแปดเจ็ดนำเด้อนะคะ เดี๋ยวเอ็ดวินจะทำตัวกันให้ด้วยนะคะอันนี้เลขออกบ่อยเด้อนะคะสามเจ็ดนี่ อันนี้เป็นเอามาใส่เป็นถึงว่าเลขออกบ่อยนะคะเลขออกบ่อยตัวนี้ อันนี้เลขออกบ่อยนะคะ อ่าสามเจ็ดเจ็ดสามออกบ่อยสุดๆสำหรับวันพุธนะคะ หกสี่นะคะหกสี่ หกสี่นะคะเจ็ดสี่เจ็ดสี่นี่เลขมาชนกันนะคะเลขชนกัน สี่หนึ่งนะคะ อ่าส่วนชุดสี่ตัวนะคะแอดก็จะให้ไปที่ เลขจับวินไหมคะผู้ชม อ่าแปดสามนะคะสี่แปดสามสี่หนึ่งนะคะอันนี้เป็นเลขจับวินเดอร์นะคะ แล้วก็ตัวกันนะคะกันแปดเจ็ดนะคะ ตัวกันก็คือแปดเจ็ดนะคะแปดเจ็ดเจ็ดแปดด้วยนะคะเพราะว่าเด่นแปดวิ่งวิ่งแปดรูดแปด นะคะ แต่ว่า ชุดแรกเอดบินลงไปก็เอาเจาะให้เลยเน้นๆนะคะ แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะแล้วก็ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งนะคะแปดสาม หกสี่หกสี่นี้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะหกสี่สี่หกก็เป็นเลขออกบ่อย เลขชนกันอยู่ที่เจ็ดสี่สามเจ็ดนี้ก็คือเลขออกบ่อยนะคะอันนี้เอามาทำให้ดูนะคะ เลขจับวินสี่ตัวนะคะ ท่านผู้ชมนะคะแปดสามสี่หนึ่งแล้วก็ สามตัวแล้วก็จับไปเลยนะคะสามสี่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ ตัวบักใหญ่นะคะผู้ชม อ่าส่วนเลขที่ไม่เปลืองนะคะเลขระวังระวังสุดๆนี่นะก็คือนะคะ ระวังเบิ้ลนะคะไม่เบิ้ลมาหลายงวดแล้วเด้อนะคะ หนึ่งหนึ่งกับสองสองนะคะท่านผู้ชมหนึ่งหนึ่ง สองสองและแปดแปดป้าดเลขข่อยมาหลาย <laughs> อันนี้เอดมินทำให้เป็นตัวกันนี่แหละ เบิ้ลก็ใช่เบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับสองสองอยู่แล้วท่านผู้ชม ก็แปดแปดนะคะแต่ว่า ชอบส่วนตัวนะคะอีกแล้วชอบส่วนตัวอีกแล้ว หนึ่งหนึ่งกับสองสองอะไรเอาสองสองหลด อันนี้เป็นตัวกันไว้นะคะ เนาะค่ะ ทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมเนาะแอดก็จับตัวเลขให้เด่นแปดนะคะตัวกันแปดเจ็ดนะคะแปดหนึ่งแปดสามเลขออกบ่อยสามเจ็ด อ่าสี่หกหกสี่นี่ก็ เลขสวยนะคะ อ่าเจ็ดสี่เลขชนกันแล้วก็เป็นชุดของเซียนด้วยนะคะ สี่หนึ่งนะคะเด่นแปดรองหนึ่งนะคะเน้นๆเป็นที่แปดเด้อนะคะเน้นๆอ่า นี่คือตัวเน้นนะคะเน้นๆอันนี้เน้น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 แปดไม่รู้จะมาหรือไม่มาเราก็รอรุ้นกันนะคะท่านผู้ชมเนาะอ่ามีเข้ามีหลุดนะคะ เราก็ดูเป็นแนวทางไปก่อนเพราะว่าเอดมินก็ มาสรุปไปหาเลขเด่นมาให้เด้ท่านผู้ชมนะคะ เด่นแปด รองหนึ่งนะคะก็มีสามมีมีแปดสามสี่หนึ่งนะคะชุดสี่ตัว นะคะไม่เข้ามาสองงวดบางครั้งงวดนี้ก็อาจจะเข้าก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะหลุด มาสองงวดนะคะ งวดนี้ก็ หมดไปก็ขอภาวนาก็ให้เข้ามานะคะท่านผู้ชมเนาะแปดหนึ่งกับสี่หนึ่งนะคะอ่ะ ก็ขอมีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะคะขอ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะผู้ชมเนาะของเอื้อยเขียวพารวยนะคะ อ่ะก็ขอภาวนางวดนี้นะคะ เด่นเด่นเน้นๆนะคะไปที่แปดและหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะนะคะขอให้ มีโชคมีลาภเด้อนะคะ วันนี้ขอให้ปังนะคะสวัสดีนะคะ